วัสดีครับซุปเปอร์ยานแม่เข้า ที ดี Pro Bike หนึ่งสองห้าศูนย์ BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA Triple Black ปี สองพันยี่สิบสาม คศยี่สิบสาม รถโคตรใหม่ มาดูเริ่มเลยครับ เนียนๆเลยตัวนี้เป็นสี Triple Black ตัวใหม่นะครับ ดูได้เลยนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับ ดูข้างในของสวยเลย ช่วงลงช่วงล่างเนียนกริบ ฝาครอบวงครอบวาล์วสวยนะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์ขาตั้ง Touratech มา ชุดตีนเป็ด Touratech นะครับ ปี๊บ บี เอ็ม แท้ สาม ใบ ดูนะเดี๋ยวผมเปิดโทษนะครับ มันล็อกอยู่ ดูนี่ก่อนใบนี้ตัวอย่าง sample เลยโคตรใหม่ อ่ะ อีกใบหนึ่งดูครับ เนียนกริบอ่า ดูฝาครอบวงครอบวาล์วฝั่งนี้ดู โคตรใหม่ผมพูดเลย ครับผม หาอยู่ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวดูกันเลย เลขไมล์นะครับ คันนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลไมล์แท้นะครับ ฟังเสียงยนต์กันดูครับครับ คันนี้ทางร้านทีดีโปรไบนำเสนอขายไปแล้วนะครับหนึ่งเก้าแสนโทษนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สามแสน บาท ไม่ซื้อรอไหวแล้วครับ สนใจสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ ไอ บี กันเข้ามา ทีดีโปรไบรับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจ เช็คกันเข้ามาไม่เป็นสองรองใครแน่นอน บี เอ็ม ผมสู้ตายครับผมครับ